กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองกับการเมืองไทยครับ ประชาธิปัตย์ร้าวลึกศึกสองขั้วเกมล้มโต๊ะขวางดีลลับ เกมล้มโต๊ะโหวตผู้นำค่ายสีฟ้าไม่ใช่แค่การชิงอำนาจระหว่างสองขั้วอำนาจ แต่เป้าหมายใหญ่กว่าคือเกมกลับสู่อำนาจในกระดานรัฐบาลขั้วใหม่ต่างหาก เกมล้มโต๊ะโหวตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานับเป็นการตอกย้ำศึกชิงอำนาจระหว่างสองขั้วในค่ายสีฟ้าที่นับวันจะยิ่งร้าวลึกใกล้แตกหักเข้าไปทุกที ต้นเหตุของเกมล้มโต๊ะเกิดจากกลุ่มสนับสนุนเดอะมาร์คอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำโดยสาธิตปิตุเตชะรักษาการรองหัวหน้าพรรคเล็งเห็นแล้วว่าด้วยจำนวนสสที่มีในมือราว 5 คนจากทั้งหมด 25 คนหากปล่อยให้ใช้ voter 70-30 คือสสชุดปัจจุบัน 70% ต่อสมาชิกพรรคอีก 30% โอกาสที่อภิสิทธิ์จะ comeback หัวหน้าพรรคแทบไม่มี อภิสิทธิ์ก็ดูเหมือนจะอ่านเกมตรงนี้ออกแรกๆก็ถอดใจเล็กๆหากต้องลงสู้โดยใช้สูตรนี้เช่นนี้จึงต้องแก้เกมด้วยการเสนอให้ยกเว้นข้อบังคับแล้วใช้การโหวตแบบ1คน1เสียงหวังดึงเสียง voter ทั้งอดีตสสอดีตรัฐมนตรีตัวแทนสาขาพรรคจากที่มี 275 เสียงซึ่งมีเสียงหนุนอภิสิทธิ์อยู่จำนวนไม่น้อยและมีโอกาสชนะสูง แต่เมื่อแผนดังกล่าวถูกสกัดโดยกลุ่มเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคที่ถือไพ่เหนือกว่าด้วยจำนวนสสที่มีอยู่ในมือฝ่ายหนุนอภิสิทธิ์ที่เห็นท่าจะเพลี่ยงพล้ำจึงชิงเกมล้มโหวตในที่สุดศึกประลองกำลังที่เกิดขึ้นในค่ายสีฟ้ายามนี้เปิดให้เห็นถึงเกมชิงไหวชิงพริบระหว่างสองขั้วอำนาจในประชาธิปัตย์ที่นับวันจะยิ่งร้อนแรงมากขึ้น เมื่อเจาะดูขุมกำลังระหว่างสองขั้วทั้งขั้วสนับสนุนอภิสิทธิ์นอกจากสาธิตที่ประกาศตัวชัดเจนมาตั้งแต่ต้นในศึกเลือกผู้นำพรรครอบนี้ถึงขั้นที่รุ่นใหญ่อย่างชวนหลีกภัยต้องออกโรงเปิดหน้าท้าชนแบบไม่มีกั๊กไม่มีเกรงใจกันอีกต่อไปว่ากันว่าหากฝั่งอภิสิทธิ์แก้เกมได้สำเร็จไม่เกิดล้มโหวตเสียก่อนชวนจะเป็นผู้เสนอชื่ออภิสิทธิ์ชิงหัวหน้าพรรคด้วยตัวเองขณะที่ขั้วเฉลิมชัยซึ่งถือไพ่เหนือกว่าด้วยจำนวนสสในมือเกือบ 20 คนก่อนหน้านั้นได้พยายามดันเดชอิศขาวทองสสสงขลารักษาการรองหัวหน้าพรรคชิงตำแหน่งดังกล่าวแต่ด้วยปมปัญหาคดีความที่ถูกร้องเรียนทำไปทำมาจะเป็นเกมเข้าทางกลุ่มที่จ้องล้างแค้นที่ยังขุดคุยไม่เลิกอาจได้ไม่คุ้มเสียจึงเป็นที่มาของตัวเลือกถัดไปนั่นคือดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครมาเป็นคู่ชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เดิมทีกลุ่มนี้วางเกมปลดล็อกคุณสมบัติดร.เอเรื่องการเป็นสมาชิกพรรคไม่ถึง 5 ปีและไม่เคยเป็นสสมาก่อนเพื่อเสนอชื่อชิงหัวหน้าพรรคทว่าหลังการทาบทามดร.เอเองก็เกิดอาการหนักอกหนักใจ ถึงกระแสนิยมพรรคซึ่งไม่เหมือนก่อน หนักไปกว่านั้นคือเกมเขี้ยวลากดินที่เขาจะต้องเจอในวันที่ขึ้นแท่นผู้นำพรรคจึงตัดสินใจปิดดีลปฏิเสธเข้าชิงตำแหน่งในท้ายที่สุด หวยจึงไปออกที่ตุ้มณราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคที่มีชื่อโผล่เข้ามาแบบม้ามืดในโค้งสุดท้ายก่อนวันโหวต จะว่าไปแล้วณราพัฒน์ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนเขาเป็นลูกชายไพฑูรย์แก้วทองบ้านใหญ่เมืองชาละวันเป็นน้องรักที่ทำงานใกล้ชิดกับเฉลิมชัยมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วในตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กลลับเกมร้าวที่เกิดขึ้นในประชาธิปัตย์เวลานี้จึงไม่เพียงเป็นการตอกย้ำถึงการแตกแยกอย่างรุนแรงจนยากเกินจะสมานของสองขั้วอำนาจในพรรคแต่ยังมองไปถึงเกมอำนาจนอกพรรคโดยเฉพาะข่าวคราวการเปิดดีลข้ามแดนระหว่างผู้มากบารมีท่ามกลางสารพัดสู่จับขั้วที่ปรากฏออกมาเป็นระยะในช่วงที่ผ่านมาฉะนั้นการดันตุ้มนราพัฒน์ชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเพราะสุดวิสัยแต่อย่างใดตรงกันข้ามณราพัฒน์เองก็เคยออกมาตอบคำถามถึงการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลรวมถึงการโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีว่าเมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆเพื่อให้ชาติบ้านเมืองไปต่อได้ถ้าจำเป็นต้องโหวตจะเป็นมติพรรคแต่ทั้งนี้จะต้องไม่แตะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพราะเป็นจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ วลีโหวตเพื่อชาติถูกมองว่าไม่ต่างอะไรกับการทอดไมตรีไปยังขั้ว8พรรคแต่เมื่อประชาธิปัตย์มีจุดยืนไม่สนับสนุนพรรคแก้มาตรา 112 คือก้าวไกลแล้วจึงมีการจับตาไปที่พรรคที่อยู่ในลำดับถัดไปคือพรรคเพื่อไทยที่จะขึ้นมาแทนที่ในกรณีที่ก้าวไกลไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ สอดรับกับสัญญาณของผู้มากบารมีในพรรคที่ว่ากันว่ามีดีลคนแดนไกลมองเกมยาวไปถึงสูตรพลิกขั้วหลังประเมินแล้วว่าโอกาสที่พิธาจะได้เสียงสนับสนุนจากรัฐสภามีน้อยเต็มทีฉะนั้นการที่จะทำให้บิ๊กดีลบรรลุผลได้อันดับแรกคือการได้อำนาจควบคุมในพรรคได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเสียก่อนเพราะหากเป็นอภิสิทธิ์ซึ่งถือเป็นปฏิปักษ์ต่อพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงขึ้นมาเป็นผู้นำย่อมกลายเป็นอุปสรรคขัดขวางให้บิ๊กดีลต้องสะดุดหยุดลงทันที ขณะที่กลุ่มสนับสนุนอภิสิทธิ์ก็ดูเหมือนจะรู้สัญญาณตรงนี้เป็นอย่างดีจึงตอกย้ำชัดโดยเฉพาะท่าทีของชวนหลีกภัยที่ออกมาตวัดใบมีดโกนฝากคนในพรรคถึงสัญญาณอันตรายหากประชาธิปัตย์จับมือกับพรรคเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนอกจากนี้บางปีกย่อยในพรรคยังมองว่าโอกาสที่จะทำให้ประชาธิปัตย์กลับมามีสสเป็นกอบเป็นกำได้อีกคือการเป็นฝ่ายค้านเช่นเดียวกับพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเช่นนี้จึงไม่แปลกที่ขั้วตรงข้ามเฉลิมชัยจะเลือกเบรกเกมเสิร์ฟด้วยการดันอภิสิทธิ์ชิงผู้นำพรรคเพื่อสกัดดีลลับดีลรักที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เกมล้มโต๊ะที่เกิดขึ้นในค่ายสีฟ้าจึงไม่ได้มีความหมายแค่การชิงอำนาจระหว่างสองขั้วในพรรคเท่านั้นแต่เป้าหมายใหญ่กว่าคือเกมกลับสู่อำนาจในกระดานรัฐบาลขั้วใหม่ต่างหากอย่างไรก็ตามแนวทางดังกล่าวบางปีกในพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่เห็นด้วยเพราะเห็นว่า DNA ทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยไปด้วยกันยากอีกทั้งการมีสส 25 คนหากเข้าไปร่วมรัฐบาลก็น่าจะได้โควต้ารัฐมนตรีแค่ 3 ตำแหน่งและคงไม่ใช่กระทรวงใหญ่อย่างมากอาจได้แค่รัฐมนตรีแรงงานและรัฐมนตรีช่วยอีก 2 เก้าอี้อีกทั้งต้องไป under การเมืองพรรคเพื่อไทยจึงควรที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปเป็นฝ่ายค้านและแสดงผลงานให้เต็มที่ในการตรวจสอบรัฐบาลยิ่งกับการเป็นรัฐบาลเพื่อไทยด้วยแล้วคนในประชาธิปัตย์ที่หนุนให้พรรคไปเป็นฝ่ายค้านมองว่าน่าจะมีเรื่องให้ตรวจสอบอภิปรายไม่ไว้วางใจได้เยอะจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์มีบทบาทการเมืองที่กลับมาโดดเด่นอีกครั้งหากเป็นฝ่ายค้านเหมือนกับที่ก้าวไกลประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เพราะผลงานการเป็นฝ่ายค้านของก้าวไกลสมัยที่แล้ว เลยทำให้มีข่าวว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ที่มีแนวคิดดังกล่าวจึงเห็นว่าต้องงัดกับกลุ่มอำนาจเก่าด้วยการดันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งถึงแม้อภิสิทธิ์จะไม่ได้เป็นสสก็ตามแต่ก็เชื่อว่าคงไม่มีปัญหาในการขับเคลื่อนพรรคจึงทำให้ที่ผ่านมาเกิดกระแสข่าวความเคลื่อนไหวของสองปีกในพรรคประชาธิปัตย์ดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก่อนการประชุมใหญ่เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมไม่ว่าจะเป็นข่าวว่ากลุ่มของเฉลิมชัยเดชอิศขาวทองทาบทามดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม.มาเป็นคู่ชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และจะมีการใช้เสียงข้างมากในที่ประชุมโหวตยกเว้นข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อปลดล็อกให้ดร.เอที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไม่ถึง 5 ปีและไม่เคยเป็นสสมาก่อนได้มีโอกาสถูกเสนอชื่อชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แต่สุดท้ายดร.เออาจประเมินแล้วว่าไม่อยากเข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์เลยไม่ตอบรับกับการถูกเสนอชื่อชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้นประเมินจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพรรคสีฟ้าประชาธิปัตย์ต้องบอกว่าร้าวลึกและเกิดการแย่งชิงอำนาจกันภายในพรรครุนแรงเกินกว่าที่หลายคนคิดและหากศึกภายในพรรคครั้งนี้เคลียร์กันไม่ได้แนวโน้มประชาธิปัตย์พรรคแตกคงได้เห็นอีกครั้งหลังจากนี้ทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวการเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com ครับ